วันนี้เราจะมาพิสูจน์นะครับ หมาเอาไก่มาซ่อนไว้สองตัว ไก่อกอกสองตัวของใครวะ นี่ไงเจอไก่แล้ว หยิบก่อน เอ้าเจ้าตัวมาแล้ว ออมสินออมสินมาแล้ว ของใครออมสิน หืของใคร ใครเอาไก่มาซ่อน ใครเอาไก่มาซ่อนครับ นกเอาไก่ไปเก็บ จะลองเอาไก่เข้าไปไว้นะครับ อะไรครับ ไก่หนูเหรอ หืม ใช่บ่ หืม ดูวิธีการเก็บไก่ของหมานะครับ สองตัวเขาจะเก็บยังไง ปึ๊บ เก็บหนึ่งตัวเอ้ย เดี๋ยว ออมสินออกมาก่อนภาพช้า เดี๋ยว ได้สองตัว ออกมาทำไมนี่ พ่อขอก่อน มีหมอน ขอก่อนนะ เอาใหม่ครับ อะไรฮึ เดี๋ยวจะให้ไก่ เก็บไงให้เร็ว ไว้หนึ่งนี่ไว้หนึ่ง ได้ไหมได้ไหม ไก่มันตายแล้วทำไม ขอตัวหนึ่ง ไหน เก็บ เก็บหนึ่ง เก็บหนึ่ง เก็บสองไปแล้ว หวงเหรอหวงไก่เหรอ หวงไก่มากไหม ฮะ รู้สึกว่าเขาจะรักไก่ตัวนี้มากนะครับ ซื้อมาสองตัวตอนแรกกลัว เดี๋ยวนี้ไม่กลัวแล้วตอนแรกซื้อเป็ด สีเหลืองมาตอนนี้เป็ดกลายเป็น เป็ดไส้แตกครับเขาเอาตัวที่ว่าไอ้ดังข้างในน่ะออก แต่ตัวนี้มันไก่มันจะเหนียวหน่อยเขาออกไม่ได้ ร้อนไหมเนี่ย มาเฝ้าทำไมกลัวพ่อขโมยไก่เหรอ ดูนะครับถ้าผมจะขโมยไก่ตัวหนึ่งเขาจะเป็นยังไง เฮ้ยยังเหลือตัวหนึ่ง ไม่เป็นไรถ้าขโมยสองตัว มีเรื่องนะครับ ตามหาไหมนะ ครับมาแล้วสองตัวเก็บยังไง หนึ่งตัว สองตัวไว้ที่เดิมเหมือนเดิมอีก เอาไงเอาไง ห้องนี้จะรกหน่อยครับเป็นห้องเก็บของ ไปออมสิน ไปนอนข้างนอกดีกว่า ไปไหมเนี่ย ไป ชิมิจุได